ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดเลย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  คุณผู้ชมครับ จะบอกว่าแขกรับเชิญคนต่อไป โอ้อยู่เวทีเดียวกับพี่เลยอะเวที Miss Universe Thailand แล้วคนนี้เขาคว้ารางวัลในปี สองพันสิบหก ด้วยนะครับ Top หก Miss Universe สองพันสิบหก ด้วย คือเขาสวยอยู่แล้วล่ะ เพราะเราเห็นกันมาหลายปีแล้ว แต่วันนี้สวยขึ้นอีกเป็นกอง ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา หรือว่าหัวใจกำลังพองโตหรือเปล่า เจอเธอเลยดีกว่าครับ น้ำตาลสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่
โอ้
อ้าวสวย
ค่ะ
โห
ขึ้นจริงๆ
สวัสดีค่ะ
จริงสวยขึ้น จริง ๆ เราได้ตำแหน่งตอนนั้นปีอะไรนะคะ
อุ๊ย ไม่อยากพูดปีเลย <laughs> สองพันสิบ
สองพันสิบหก
สองพันสิบหก
หกค่ะ
จนมาถึงตอนนี้ โอ้โห
เจ็ด ปี
แต่สวยขึ้นน่ะ พี่ว่าสวยกว่าตอนได้
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ถามถูกไหมพี่ถามว่าไปทำอะไรมา
ตำแหน่งอีกนะเนี่ย
หรือหัวใจกำลังพองโตหรือเปล่า
ไม่ เราก็ต้องดูแลตัวเองสิคะคือเหมือนแต่ก่อนเนี้ย
อืม
คือหนูก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองมากเท่าไร
ค่ะ
แต่พอเราได้เข้ามาในวงการ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้เห็นพี่ ๆ คนสวย ๆ เยอะ เราได้ไปเจอแบบเนี้ย เราก็แบบ เออ เราก็ควรที่จะดูแลตัวเองบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
อืม
ก็เลยรู้สึกแบบหันมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเราเริ่มจริงจังเมื่อไหร่กับการดูแลตัวเอง
ก็พอได้เข้าวงการนางงามมาเนี่ยแหละค่ะ แล้วพอเข้าวงการนางงามมาปุ๊บ เราก็รู้สึกว่า เออ พอเราได้ก้าวขามาเป็นนักแสดง เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่ม เริ่มที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะว่าจะเป็นคนที่ดูตัวเองเวลาออกกล้องอะค่ะว่าแบบ
ค่ะ
อืม
อุ๊ย อะไรเราควรแก้บ้าง เราควรแบบเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย เพราะแต่ก่อนเนี้ยคือผิวหน้าหนูจะแบบไม่ค่อย
อือหือ
ไม่ค่อยดีเท่าไร
เออสมัยก่อนเป็นยังไงอ่ะ
คือจะเป็นสิวเยอะค่ะแล้วก็รูขุมขนกว้าง
อืม
แล้วหน้ามันก็ไม่ค่อยแบบ
ค่ะ
ไม่ค่อยใส อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไบรต์ใช่ค่ะ
ไม่ไบรท์ใช่ไหมคะอ้าวแล้วทำยังไง น้ำตาลทำยังไงคะ
คือจริง ๆ แล้วอะ ก็ ก็จะมีตัวช่วยแหละค่ะ คือมันก็มีตัวช่วยหลายอย่าง
ค่ะ
ทั้งเข้าคลินิก ทั้งครีม ทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือส่วนตัวแล้วอะ คือเหมือนทางครีม Fabio อะค่ะ ตัวนี้
ค่ะ
อุ๊ย หนูเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะอันนี้
โอ
โอ
<laughs>
้
้
ย
ย
ตายแล้วพรีเซนเตอร์
แต่เดี๋ยวก่อนแล้วตัวนี้พิเศษ
ใช่
สวย
อุ้ยแต่จะบอกว่าแค่ packaging ข้างนอกก็สวยแล้วอะ
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วอะ ก่อนหน้าเนี้ยคือเหมือนมา มาให้หนูอะเป็นรีวิว
ค่ะ
แล้วหนูอะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเวลารีวิวอะไรอะ หนูจะต้องใช้เองทุกตัว
อือหือ
อืม
เพราะว่าจะได้รู้ว่า เออ มันดีตามที่เคลมแบบสรรพคุณจริง ๆ หรือเปล่า เพราะไม่อยากแบบมาหลอกผู้บริโภค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ลองใช้ ก็คือตอนนั้นลองใช้ประมาณ สอง สัปดาห์ ก็รู้สึกว่าแบบผิวหน้ามันเหมือน
อือหือ
แลดูกระจ่างใสขึ้นตามที่เราต้องการเลย
ค่ะ
แล้วก็แบบรูขุมขน อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้นมาก
ดีขึ้น อืม
ก็รู้สึกว่า เออ ตอบโจทย์มาก แล้วเราก็เหมือนตั้งใจทำคลิป แล้วก็บอกทุกคนไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอไปมา
ค่ะ
ๆ ก็เหมือนได้เป็นพรีเซนเตอร์ไปด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแน่ พี่ขอดูเนื้อครีมหน่อยได้ไหมเป็นไงอ่ะ
อืม
เนื้อครีมคือเป็นเนื้อครีมที่แบบเข้มข้นมากค่ะ แต่ว่าซึมเร็วมากตัวนี้
ค่ะ
คือทาไปแล้วจะรู้สึกว่าแบบ
อ่า
เออ มัน มัน มันช่วยแบบในเรื่องของแบบความเข้มข้นได้ดีมากนี่ค่ะ
อืมอย่างนี้เราเราต้องแบบ
ค่ะ
หอมด้วย
ต้องเขาเรียกต้องเรียกต้องโบกไหมตอนกลางคืน หรือว่าเราใช้ตอนไหนอ่ะ
คือ ครีมตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะสำหรับคนที่แบบไม่
อืม
เนาะ
ชอบใช้อะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยไม่
พี่ขอลองด้วยได้ไหมอะคะ
อุ๊ย
ชอบใช้อะไรเยอะแยะ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ขอลองพี่ก็ขอลองด้วยสิ
เอาเอาสิอ่ะ
ก็คือทาได้ทั้งกลางวันทั้งคืนเลย
น้องไม่น่าจะห่วงใช่ไหมคะ
ไม่ห่วงหรอกพรีเซนเตอร์พี่ขอหน่อยนะ
<laughs> ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วผู้ชายใช้ได้ไหม
ใช้ได้
อ่ะนี่ให้ดูให้ทางบ้านดูนะครับ เนื้อครีมเป็นอย่างนี้นะฮะ
หอมอ่อน
ใช่ค่ะ
เขาชื่อว่าฟาฟาบิโอ
ฟาบิโอค่ะ
ฟาบิ
ๆค่ะ
คือใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
เดี๋ยวทด เดี๋ยวทดสอบให้อุ่นนี่
ถ้า
ตัวเนื้อครีม
เนอะ
มีความชุ่มชื้นมาก
นะ
มาก เพราะว่าตัวเนี้ยคือจะมีส่วนผสมของนมผึ้งรกแกะ
มากๆ อื
อืม
ตัวนี้เขาจะผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ
ม ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าคือทุกอย่างจะปลอดภัยมาก แล้วหนูเป็นคนที่แพ้ง่ายมาก
ค่ะ
อืม
ก็เลยพอได้ลองใช้แล้วไม่แพ้ ก็เลยรู้สึกว่าเออประทับใจมากกับแบบผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ
สองสัปดาห์แล้วเริ่มจะเริ่มเห็นผลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะรู้สึกว่าสำหรับคนที่แบบมีฝ้า มีจุดด่างดำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ แล้วตัวนั้นก็ลดได้จริงๆ เพราะว่าหนูอะมีจุดด่างดำตรงที่เป็นรอยสิว
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนช่วยให้มันแบบลดลงได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ก็รู้สึกว่าเออผลลัพธ์ดีมาก
อืม อ่ะพรีเซนเตอร์ถือไว้ปิดฝาด้วยจะได้ดูดีๆ
แล้วแพงไหมคะราคาแรง
แล้ว
ราคาตัวนี้นะคะ
ไหม
ห้ากรัม
ค่ะ
กระปุกละ
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ บาท
อู้ราคา
โอ้
ใช
ไม่
ไม่
่
แพง
แพง
ใช่ค่ะ คือ คือมา มาที่นี่หนูก็ต้องมีโปรโมชั่นมาให้อยู่แล้วค่ะ
ใช่สิมันก็ตีมือเลยนะ
น่ารักที่สุดค่ะ
<laughs>
อ่ะจัดไปคุยแซ่บโชว์ที่โปรโมชั่นของฟาบิโอครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ปกติแล้วเนี่ยซื้อกระปุกหนึ่งเนี่ย สามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าวันนี้นะคะ ซื้อ สอง กระปุกแถมอีก สอง กระปุก แล้วเราก็จะแถมตัวนี้ให้ด้วยค่ะ เป็นกันแดดของ ฟาบิโอ
อืม
ก็คือทั้งเซตเลยนะคะ
อ๋อ
ก็จะมี ห้า ชิ้น
ค่ะ
ห้า ชิ้นปกติแล้วเซตหนึ่งเนี่ยก็จะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
แต่วันนี้ให้โปรโมชั่นแบบกับแฟนๆ รายการคุยแซ่บโชว์เลยค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบ
โอ
เย
บาท
้ดีจังเลยอ่ะ
เก้าร้อย้เก้าสิบ บาทเลยค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามแล้วก็ติดต่อได้เลยที่โทรสามารถโทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก หรือว่า แอดไลน์แอดมาที่ แอท ฟาบิโอ ได้นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วย หรือว่าถ้าใครอยากจะไปติดต่ออยากอยากอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ตัวแทนจำหน่ายได้
มีตัวแทนจำหน่าย
อ๋อ
ทั่ว
ด้วย
ค่ะ
ประเทศ
นี่พี่ถามหน่อยดิว่าสองแถมสองใช่ไหมเรายังไม่ต้องนับครีมกันแดดนะ
ค่ะ อืม
สองแถมสองเนี่ยใช้ได้นานเท่าไหร่
กระปุกหนึ่งก็ใช้ได้นานนะคะ
เท่าไหร่
ของหนูใช้ไปประมาณหนึ่งเดือนได้เลยอะ
อ่ะเท่ากับว่าโอ้เก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วคุณใช้ประมาณสี่เดือนเลยสำหรับการ
ใช่
ใช่เพราะหนึ่งกระปุก
ดูแลผิวหน้าของตัวเอง
ใช่
เนาะค่ะ
และยังมีครีมกันแดดอีกด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนไง
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมีครีมกันแดดไปด้วย
อือหือ
หุยมันซึมซึมไปแล้วอะ
ใช่ถูกเออ มันชุ่ม
ใช่ค่ะ
ซึมเร็วมากเลยอะ
ชื้นค่ะ คือต้องบอกเลยนะ ใครอยากดูแลเรื่องผิวอยากสวยแบบน้องน้ำตาลนะ ต้องรีบจัดเลยนะคะ เพราะว่านี่ลองแล้วค่ะ รู้สึกได้เลยว่าเนื้อครีมเนี่ยให้ความรู้สึกแบบชุ่มชื้นมากจริงๆนะคะ
มาก
ซึ่งวันนี้โปรคือดีมากๆไม่ถึงพัน
ใช่ ไม่ถึง
ใช่
เราย้ำกันอีกรอบเลยว่าให้อะไรบ้างค่ะ
พัน ค่ะ ให้อันนี้นะคะ ซื้อ สอง กระปุกนะคะ แถมอีก สอง กระปุก แล้วก็แถมกันแดดอีกหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อืมง่ายๆเลยนะโทรตามเบอร์ข้างหน้าจอนี้เลยนะครับ
อืม
ศูนย์สอง
ค่ะ
แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก หรือว่า ไลน์ แอท Fabio แต่ง่ายสุดสำหรับแฟนๆรายการคุยแซ่บโชว์สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วเราจะมีข้อมูลทุกอย่างอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่แล้วอย่างนี้เวลาไปต่างจังหวัดเอาไปด้วยไหม
ใช่
พกง่ายมากค่ะ เพราะว่าใช่สะสะดวกมากเพราะว่านี่คือแค่
เนาะกระปุกพกพาสะดวก
ห้า กรัม เราก็สามารถที่จะ
อืม
carry ขึ้นเครื่องก็ได้ด้วยหรือจะพกไปง่าย
ค่ะแล้ว แล้วคนใกล้ตัวมีทักยังไงบ้างไหมคะ พอเราแบบดูดีขึ้นแบบเนี้ย
ๆ ก็ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่แบบไปไหนอะค่ะ ผู้ใหญ่ก็จะบอกเออดูดูดูดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็ผู้ใหญ่ทักว่าแบบเออเราดูแลตัวเอง <chuckles>
เพราะจริงๆนะ
นี่
อายุมากขึ้นน่ะมันควรที่จะดูแก่ขึ้น แต่น้องดูเด็กลงอ่ะ
ดูเด็กลง
ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องเด็กตลอดเวลา
ดูเด็กลงจริงๆ
เอาไม่ใช่เพราะตั้งแต่พี่เห็นพี่เห็นเขาขึ้นประกวดตอนปี
<laughs>
สองพันสิบหก จนมาขึ้นเวทีด้วยกัน
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เยอะมามาทุกปีจริงๆ
<laughs>
เหมือนเหมือนกับว่าเด็กลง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 อ่ะ
เราจะแก่ก็ไม่ได้ค่ะ เราต้องเด็กลง
นี่และ
เออ
อืม
เคล็ดลับก็อยู่ตรงนี้แล้ว เราย้ำโปรโมชั่นอีกรอบเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะวันนี้นะคะ ซื้อ สอง แถม สอง นะคะ แล้วก็แถมกันแดดอีกหนึ่งนะคะ เป็น ห้า ตัวนะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อไว้ที่ ไลน์ at at fabio ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรหรือว่าสแกนได้เลยที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเป็น
ค่ะ
partner กับทางแบรนด์ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่
อืม
ไลน์ at fabio ได้เหมือนกันค่ะ
ได้เหมือนกันเลยเออพี่ถามหน่อย
ค่ะ
เวลาพอใช้แล้วเนี่ย จากคนที่ต้องแต่งหน้าทุกวันน่ะ
อืม
มันทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้นไหม
ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าคือแต่ก่อนเนี้ยเวลาที่แบบเราไม่ได้ดูแลผิวมากค่ะ
เพราะ
หน้ามันจะแห้งแล้วเวลาแต่งหน้ามันจะมีความ
อืม
crack นิดนึง แล้วแต่งหน้าเหมือนจะจะผลัดออกตลอด
อืม
ถ้าผิวหน้าเราดีอะค่ะทุกอย่างเวลาเราแต่งหน้ามันจะเข้าหน้าหมด
อืม
แล้วไม่ต้องแต่งเยอะด้วยเนาะพอื
อ
ใช่ค่ะ
ม
ผิวหน้าด
ทุกวันนี้หีนูอะไม่ต้องแบบโบกรองพื้นหนาเลย เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยคือเรามีริ้วรอยเยอะใช่ไหมคะ หรือเป็นรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะโบกรองพื้นเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันปกปิดได้ แต่ทุกวันนี้คือเหมือนเราสบายใจแล้วผิวเราดี
อืม
เราก็อยากจะเผยผิวอะไรอย่าง
อือหือ
ต้องเอางี้เริ่มแต่อายุเท่าไหร่ควรใช้
เงี้ยค่ะ จริงๆก็ สิบห้า ขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วค่ะใช่
เนาะเริ่มเป็นสาวเนาะเริ่มเป็นหนุ่มก็ควรใช้แล้ว
จนจนถึงอายุเท่าไหร่
ใช้ได้ตลอดเลยค่ะ
ทั้งที่บ้านใช้ด้วยไหมเนี่ย
ใช้ให้คุณแม่ใช้ด้วย
แน่คุณแม่สบายดีนะ
สบายดี
ค่ะ
น่ารักมากครอบครัวนี้อ่ะสุดท้ายพี่ขอโปรหนึ่งทีซับคุยแซบโชว์ครับ
ค่ะสำหรับคุยแชปคุยแชป
ไม่ <laughs> เป็นไร
คุยแซ่บโชว์
สำหรับคุยแซ่บโชว์นะคะ วันนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยค่ะ ซื้อ สอง แถม สอง นะคะ แล้วก็กันแดดอีกหนึ่งนะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อ่ะโทรได้เลยนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก หรือ ไลน์ at Fabio นะครับ มีแอดนำหน้าด้วย สแกน คิว อาร์ Code นี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมนี่เรา
ใช่ค่ะแบงค์พันมีทอนน่ะ
อ่ะแบงค์พันมีทอนเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
เดือนหน้าเจอไหมเนี่ย
ไม่ไม่แน่ใจค่ะว่าเขาจะให้หนูไปเป็นกรรมการหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีนึง
อ่ะถ้าถ้าเจอกันเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกัน
เอาเอาง่ายๆเลยนะ
อ่า
สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ วันนี้ซื้อ สอง แถม สาม นะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอย่างที่บอกพันหนึ่งมีทอนนะคะ โทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง สาม หก สาม หก นะคะ หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ F A B E O ง่ายๆ
อีโอ
สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอง่ายๆเลยทีเดียวราคาดีมาก ครีมใช้แล้วนะ บอกเลยแค่ได้ลองทีเดียวตรงเนี้ย
อืม
รับรู้ได้ถึงความชุ่มชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆจัดเลยนะคะ จะได้สวยแบบน้องตาลค่ะ
ชลิตาขอบคุณมาก ๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่
คุยแซบโชว์นะ
ค่ะขอบคุณ
ะ
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาฟังเพลงใหม่ของไผ่พงศธรกันครับ
ค่ะ
เบิ่งรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วครับพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนำด้วยครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ